สวัสดีครับ พบกับช่อง OK Man TNT อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มีฟิกเกอร์มารีวิวนะครับ คือ ตัวเนี่ยตามชื่อนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้จะชื่อมันหรอกแต่สั่งมาเฉยๆนี่แหละ อันนี้ก็ได้มาในราคา 200 นะครับ 10 บาท มาดูรอบกล่องกันเลยครับ ก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับเนี่ย อันนี้ก็ได้มาจาก Lazada เหมือนเดิมนะครับ แกะกันเลยครับ กล่องก็จะค่อนข้างจะเละนะฮะ ตามสูตรนะครับ ข้างในก็ไม่มีอะไรครับ แล้วก็จะมาดูฟิกเกอร์ข้างในกัน ฟิกเกอร์ข้างในกล่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เราก็จะมาเริ่มการแกะกันเลย ปาดเข้าไปอย่างนี้ครับ รายละเอียดของฐานก็จะเป็นพลาสติกพลาสติกอย่างนี้นะฮะ จะแพ็กอะไรมาแน่นจังวะ อ่ะ ออกมา แล้วครับผม มาดูรายละเอียดของเก้าอี้กันก่อนครับ รายละเอียดของเก้าอี้ก็ถือว่าทำออกมาได้ดูดีนะครับผม ก็ไม่มีตำหนิอะไรนะ ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่ง แต่ว่ารู้สึกว่านี่จะหลุดแล้ว อันนี้ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ เอากาวร้อนหยอดก็ใช้ได้แล้วครับ แล้วก็มีแพนด้ามาตัวหนึ่งนะครับผม เล็บก็ค่อนข้างยาวนะครับ ผมไม่ค่อยได้ตัด ผมว่าจะไว้แม่งให้มันยาวไปเลย <laughs> ก็ถือขวดนมมาหนึ่ง มาดูที่ตัวโมเดลเลยครับ หน้าตาก็ถือว่าทำออกมาได้น่ารักนะฮะ พวกผมอะไรนี้ก็สวยงามอยู่นะ นะครับผม แต่ก็จะมีรอยเปื้อนๆหน่อย รายละเอียดของรองเท้าก็ทำออกมาได้ดูดีครับ แอบ18บวกไปหน่อยนะฮะ มาดูครับการนั่ง พอดีเลยครับ น่ารักครับผม เราเอาฐานมาลองวางดูครับ ฐานที่เราทำนะฮะ โอ้โห น่ารักเท่นะฮะ น่ารักพร้อมเท่ครับ นี่ฮะ ก็ใช้ได้ในระดับหนึ่งเลยนะ เราจะหมุนรอบตัวให้ดูครับ ใครสนใจก็สามารถไปสั่งซื้อได้นะใน Lazada นะครับ รู้สึกว่ารีวิวเยอะมากเลยผมเลยสั่งมาดู ถือว่าสวยครับผม ก็ใช้ได้ สำหรับคลิปนี้ถ้า ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะ เดี๋ยวจะลงคลิปใหม่ๆให้ดูนะครับ แล้วจะมีแฟนๆขอมาด้วย เดี๋ยวว่าจะลงให้ดูอยู่ที่ผมถ่ายตู้โชว์ผมตอนนั้นนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ขอบคุณครับผม